สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ สาวไข่มายังมื้อนี้
สาวไข่พามาเอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง นี่จ้า สับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ซุมหน่อไม้
เอาเลยเนาะนี่แม่นบ่
เอา นี่จ้ะ ซุมหน่อไม้ ซุมหน่อไม้ป่าเด้อ เอาหาหน่อไม้ไปแกงก่อนพี่น้อง งาม
งามขนาด
ตัวนี้ก็เอา เอาแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ ตัวน้อยๆเอาไว้ใหญ่ๆจ้ะ
นี่เอาบ่
เอาครับ
โอ้ งามคัก
งามคักจ้ะ อันนี้ไว้ให้มันใหญ่ซะก่อนพี่น้อง
มือใหม่ก่อน
มือใหม่ก่อนจ้ะ
มาพี่
ไป มาไปอีก
ไหนเวียนมาไหน
ไป อ้อมได้บ่ตรงก็ได้
ยกในป่าเด้อ
เอาหน่อยนี่
เอาบ่
ผู้ ต้นผู้บ่ต้อง
นี่บ่
ผู้ ต้นผู้น่ะ สิบ่เอาอันน้อยเด้อจ้ะ ไว้ให้มันใหญ่ เอาแต่อันใหญ่ๆ เอาแต่ใหญ่ๆ อันนี้ไว้ให้มันใหญ่ มันบ่ต้องแหนงมัน หน่อไม้ที่ลึกที่ล่ำเนาะสะอ่อน
เอาไป
นี่แหนงนี่ โอ้โหตัวยาว เดี๋ยว งามจ้ะ เบิ่งตัวน้อยสุรุสปลาบอยู่ โอ้โหเบิ่งสูงสิ
ตัวใดอีกเอาบ่
ตัวนั้นเอา
น้อยบ่
หักเลย
ยังหวานหวาน
อ่อนๆแซ่บๆ สะอ่อนเนาะหน่อน้อยๆเนาะ ปูปลาตอง
นี่ว่ะ
งามๆ
พอ
พอดี บนเอาข้างนอกข้างนอก พี่น้อง งาม
อีกบ่ยังอีกบ่
นี่อีกบ่
เผื่อหลายคนพี่น้อง
พี่เด้พี่เด้คุณพี่มาต้อง
เผื่อไอ้น้องนั้น
เผื่อไอ้น้องหลายคนจ้า
ตัวใด ตัวนี้บ่
ได้หมดเลยนี่
เราอันนั้นบ่พี่ โอ้ยเห็นยังบ่ ไป
ไป
โอเค
พอแกงแล้วเนาะถุงมันไงล่ะ นี่จ้ะ
เอาเดียว
พี่น้อง หน่อไม้ที่เขาหักมา มันหลายอยู่จ้า แต่เราเอาแค่นี้เอาพอแกงก่อนเนาะ มื้อใหม่จะไปเอาใหม่ นี่ดิ จะมาแกงแรงแซ่บๆ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้จ้า สวัสดีจ้า